การที่ การที่ ถ้าใครเคยฟังสัมภาษณ์ผมนะครับผมจะมีปัญหาว่า ผมจะมีปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นทุกวันนี้ไม่เกิดแล้วนะครับคือ ผมคือใคร ครับ เราเคยคิดว่าการจะเป็นเราเราต้อง ให้คนชอบ ให้คนรัก ต้องทำตามที่เขาคาดหวัง จนหลังๆนะครับผมเริ่ม เริ่มเข้าใจครับว่าการเป็นตัวเองเราไม่ได้จำเป็นต้องขอโทษใครเลยครับ ถ้าคุณไม่ชอบผมที่ผมเป็นผม ยังมีคนอีกล้านครับให้คนชอบ ไม่จำเป็นต้องมาเหยียบย่ำผมก็ได้ครับ แต่ผม happy ครับ happy มากๆในการที่ ได้ร้องเพลงนี้ในคอนเสิร์ตตัวเองแล้วรู้สึกว่า ผม จากที่ ครับ จากคนไม่เคยรักตัวเองนะครับ จนวันนี้ผมรักตัวเองเป็นแล้วครับผม ผมสามารถตัดอะไรที่ ทุเรศทุลังกาออกจากชีวิตผมได้อย่างง่ายดายเลยครับ แล้วไม่น่าเชื่อนะครับว่า คอนเสิร์ตนี้เป็นอีกหนึ่งเครื่องหมายนะครับในการที่บอกว่า อี เอ็ม สัตว์ เอ้า ก็บอกอยากซึ้งไง คอนเสิร์ตนี้เป็นอีกหนึ่งเครื่องหมายนะครับว่า มีคนรักผมเยอะมากๆเลยครับ การทำคอนเสิร์ตนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ไม่เคยง่ายเลย การทำคอนเสิร์ตในสเกล สามพันแปดร้อยคนนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ผมเครียดมากเลยผมเครียดมากตอนทำในคอนเสิร์ต ผมรู้ว่าหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วมัน มันยากขึ้นมากเลย เครียดมากครับ เรา ผมไม่รู้เลยว่าผมจะ ตอบแทนพวกคุณยังไงหมดอะ ผมไม่ใช่คนที่ คอยบอกรัก ทำตัวน่ารักด้วยซ้ำอะ ผมไม่รู้ว่า ผมจะตามใจคนทั้งโลกนี้ยังไงไหวด้วยซ้ำก่อนหน้านี้ ผมมีให้แค่ งานที่ผมทำให้แค่นั้นเองครับ แล้วไอชีพผมไม่โคตรใจร้ายเลยครับ คอนเสิร์ตนี้ผม ผม ทีมทั้งหมด เตรียมการกันมา สามถึงสี่เดือน เพื่อให้มัน เพื่อให้มันจบลงในวันเดียวครับ แต่สิ่งที่มันมีค่ามากกว่านั้นนะครับมันคือ มันคือความทรงจำที่เราจะ หาแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับ ในอนาคต ผมอาจจะมี คอนเสิร์ตอีกครั้ง หรือในอนาคตจะมีอีกแต่ จริงๆผมโคตรไม่อยากกลับบ้านเลย วันนี้ผมไม่โคตรมีความสุขเลย ยากมากนะครับกับการที่มันจะต้อง นัดคนสามพันกว่าคนมา ในที่ที่หนึ่งเรา ในวันวันหนึ่งอะ นัดเพื่อนผมยังนัดไม่ครบเลยอะ มึงช้อนชาไปเปล่า มันยากมากครับกับการนัดคนสามพันคนมา อยู่ในที่ที่หนึ่งเพื่อ ดูคนคนหนึ่ง ผมขอบคุณทุกคนมาก ผมไม่รู้จะอย่างที่ผมพูดไปครับผมไม่รู้ผมจะตอบแทน ผู้คนยังไงได้เลยมันไม่มีทางหมดเลยมัน ทุกคนต่างมีภาระหน้าที่ในการทำในการใช้ชีวิตใช่ไหมครับ แต่ทุกคนสละวันวันหนึ่งเพื่อมาดู เด็กคนหนึ่งทำตามความฝันแค่นั้นเอง ขอบคุณมากครับ ผมไม่มีอะไรให้มากเลยครับ ผมแค่แต่งเพลงให้เพลงหนึ่งแค่นั้นเองครับ แต่กูจะร้องยังไงวะเอม
รอได้รอได้
กลับมากลับมา ผมไม่ได้แต่งเพลงมานานมากครับ ห้าปีอย่างต่ำแล้วครับ แต่ครั้งนี้ต้อง ต้องขุด skill ขึ้นมาใช้จริงๆครับ ผมไม่รู้ผมตอบแทนกันเลยครับ ผมให้ได้แค่นี้จริงๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ครับ ถ้า มันทำ master ได้เดี๋ยวจะทำให้นะครับ ครับ อะไรนะครับ เดี๋ยวคุยกับนายก่อนนะฮะว่านายลงไหนๆนะ <laughs> ครับ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ ครับ ก็ เป็นช่วงเวลาที่ผมไม่อยากให้มาถึงที่สุดเลยครับ ผมขอบคุณทุกคนมากนะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะครับที่ รักคนคนนี้นะครับ มันเป็นเรื่องที่ไม่มีเหตุผลเอาซะเลยครับที่ เราเจอกันผ่านทีวี ผ่านเพลง ผ่านโทรศัพท์ แต่เรารักกันได้มากขนาดนี้นะครับ มันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากเลยครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ ที่มาอยู่ในความทรงจำที่ดีด้วยกันนะครับผม แต่มันมีหลายคนมากเลยครับที่ ช่วยประคองหลังผม จนผมได้มายืนตรงนี้นะครับ ผมจะไล่ค่อยๆไล่ไปเลยนะครับ มันอาจจะเสร็จตอนตีห้าก็ได้ครับ แต่ผมอยากพูดจริงๆนะครับ คนแรกนะครับ ผม ขอบคุณพ่อแม่ ผมทำได้แล้วนะ จากเด็กที่ ร้องเพลงพี่บี้ในห้องน้ำอะ ไกลมากเลย ขอบคุณพ่อกับแม่แล้วครับที่ เลี้ยงผมมาดีมากครับ รักพ่อกับแม่นะครับ เดี๋ยวมันหกชั่วโมงแล้วไม่ไหวแล้ว เป็นเรื่องที่คอนเสิร์ตที่สุดเลยครับในการทำคอนเสิร์ตนี้ทุกคนทักถามผมคนเดียวว่า จะร้องไห้นานแค่ไหน ครับ ขอบคุณพี่ถานะครับที่ อย่างที่ผมเคยพูดไป ขอบคุณที่เห็นอะไรก็ไม่รู้ในตัวเด็กคนนี้นะครับ ขอบคุณที่คอยดูแลกันมานะครับ จะสิบปีแล้วนะครับพี่ ขอบคุณพี่กวางนะครับ ในวันที่ผม ในวันที่ผมไม่ดีที่สุด พี่กวางเป็นคน ทำให้ผมกลับมาเป็นคนปกตินะครับ ต้องขอบคุณพี่กวางจริงๆนะครับพี่กวาง ช่วยผมหลายอย่างมากๆนะ ในทุกๆอย่าง เราเป็นทีมที่ดีครับ ขอบคุณพี่กวางมากนะครับ คุณน้ำนี่ครับ ขอบคุณที่ อยู่ด้วยกันมาตลอด ขอบคุณที่ยัง ต่อยตลอดกันแทบตายเลยไม่เคยทิ้งกันเลย ผมเหนื่อยกับการพยายามให้ตัวเองไม่ร้องไห้มากๆเลยครับ ขอบคุณพี่อูนะครับพี่พีมนะครับพี่บิ๊กนะครับ ขอบคุณพี่ทามนะครับ ขอบคุณพี่ณนะครับขอบคุณปตินะครับ ขอบคุณทุกคนที่ ทีม Keep in Touch ทุกคนนะครับที่ ทำให้คอนเสิร์ตรอบนี้มัน สำเร็จไปอย่าง ราบรื่นที่สุดนะครับ ขอบคุณที่ ยอมทำตามเด็ก คนนี้นะครับผมที่ ถึงแม้พี่อาจจะไม่เข้าใจอะไรผมบ้างนะแต่พี่ก็ยังทำให้อยู่ดีขอบคุณมากๆนะครับพี่ ขอบคุณ ขอบคุณ ชำเลือดชำหนองแบนนะครับ ขอบคุณหมิงนะครับ
ไม่เป็นไรเพื่อน เก่งอยู่แล้ว
ขอบคุณมากมันดึงมูดขึ้นเยอะเลยขอบคุณมาก ขอบคุณหมิงนะครับขอบคุณจันเอมนะครับขอบคุณพี่เซฟนะครับ ขอบคุณพี่ปื้มครับขอบคุณพี่อาร์ตนะครับ
อ่ะเศร้าแล้ว
แม่งเอ้ยโทษนะผมขอโทษจริงๆไม่ได้จริงๆอะตัวนี้ ขอบคุณเพื่อน จี เอ็ม ที วี ทุกคนนะครับที่ ที่มาดูนะครับหลายๆคนที่ หลายๆคนที่อาจจะมาไม่ได้นะครับหลายคนที่อาจจะติดงานในวันนี้นะครับ ขอบคุณ ขอบคุณ แก้วพี่ออฟนะครับขอบคุณพี่เอ็กซ์นะครับผมพี่โจนะครับนี่ผมนี่ผมพยายามเพ่งเล็งมากว่าผมเห็นหน้าใครตอนนี้นะฮะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ ปลุกปั้นผมมานะครับ จนผมเป็นนักแสดงแถวหน้าของประเทศไทยนะครับ
ยังกลับมาอีก
มัน คือคือไม่อยากเลยเอาจริงแต่ไอ้คำนี้มันดึงรั้งให้มันต้องขึ้นตลอดเลยว่ะมันคือผมคือจริงๆอะผมก็อยากจะบอกทุกคนนะว่าคำว่าเบียวเนี่ยมันไม่เหมาะกับผมเลยจริงๆอะ คืออันนี้อันนี้อันนี้ผมซีเรียสเอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้เรื่องซีเรียสตัวซีเรียสอันนี้เรื่องซีเรียสคือคืออย่างนี้ครับ ผมเปลี่ยนเร็วมาก คือผมเป็นคนที่ถ้าผมไม่มั่นใจครับผมทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆครับบางทีมันเราต้องเล่นมั่นไปก่อนจริงๆครับใช่ดังนั้นผมรู้สึกว่าคำว่าเบียวจริงๆมันไม่ได้ ไม่ได้เหมาะกับผมเลยครับผม ผม ขี้แพ้มากครับผม loser มาก นะครับ โอเคกลับมาปกติแล้วครับไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว เพื่อผมจริงๆนะครับ ผมรู้ครับว่าคุณไม่ตื่นเต้นไปน้อยกว่าผมหรอกครับ ใช่ครับ คนบ้าอะไรบอกให้ผมนอนแล้วมันตื่นตื่นตีสามตีสี่บอกลูกนอนยังลูกนอนยังบ้า คนบ้าเลยมาบังคับให้คนอื่นนอนตัวเองนอนตีสี่ พี่โน้ตเคยบอกผมไว้นะครับว่า อย่าบอกอะไรถ้าเรายังทำไม่ได้นะครับ ครับสุดท้ายแล้วจริงๆครับ แอลวันนี้เกิดขึ้นไม่ได้เลยครับถ้าไม่มี คนดูทุกคนนะครับขอเสียงปรบมือให้ตัวเองด้วยครับ